การแก้ปัญหาสถานะบุคคลของกลุ่มเด็กนักเรียนไร้รัฐไร้สัญชาติที่มีเลขประจำตัวขึ้นต้นด้วยตัว G ในภาษาอังกฤษหรือว่าเด็กรหัส G เนี่ยนะคะ นี่เป็นเรื่องเร่งด่วนที่สถานศึกษาหลายแห่งทั่วประเทศต้องช่วยเหลือค่ะ โดยเฉพาะในพื้นที่ชายแดนภาคเหนือ เป้าหมายก็เพื่อเป็นการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ให้เด็กเหล่านี้ได้รับสิทธิ์ด้านสาธารณสุข แล้วก็มีโอกาสในการพัฒนาสถานะให้ดีขึ้นในอนาคต ติดตามจากรายงานค่ะ
ใครยังไม่มีบัตรประชาชนยกมือให้ครูดูหน่อยซิมีกี่คน ยกมือสูงๆเลยค่ะ
การติดตามสถานะทางทะเบียนของเด็กนักเรียนกลุ่มไร้รัฐไร้สัญชาติ เป็นภารกิจของครูโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 30 อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ นอกเหนือจากการให้ความรู้และทักษะชีวิต เด็กหลายคนไม่มีบัตรประชาชน เนื่องจากไม่ได้เกิดที่โรงพยาบาล แต่โชคดีที่พวกเขาไม่ขาดโอกาสทางการศึกษา โดยโรงเรียนให้เลขประจำตัวขึ้นต้นด้วยตัว G แก่เด็กกลุ่มนี้ ก่อนที่ครูจะร่วมกับฝ่ายทะเบียน แก้ไขปัญหาสถานะบุคคล ด้วยการตรวจสอบข้อมูล หากพบว่าเข้าเรียนต่อเนื่อง ไม่มีเลขประจำตัว 13 หลัก ไม่มีสัญชาติอื่น ไม่มีภูมิลำเนาอยู่นอกราชอาณาจักร และเดินทางไปกลับเพื่อการศึกษา เจ้าหน้าที่จึงเพิ่มชื่อในทะเบียนประวัติบุคคล ที่ไม่มีสถานะทางทะเบียนทำให้ได้รับสิทธิบริการด้านสาธารณสุข และมีโอกาสพัฒนาสถานะให้ดีขึ้น
ก็พ่อแม่ก็ไม่รู้ว่าถ้ามีลูกแล้วต้องแจ้งเกิดค่ะ
แล้วทราบไหมว่าทำไมชื่อเราถึงตกหล่น
เป็นเพราะว่าการช่วยเหลือยังไม่มีแนวทางที่ชัดเจน การปฏิบัติที่ไม่เป็นไปในแนวทางเดียวกันค่ะ ในแต่ละพื้นที่ก็มีกระบวนการขั้นตอนการขอมีบัตรที่แตกต่างกันออกไปค่ะ
ดีขึ้นค่ะ ในช่วงปิดเทอมที่ผ่านมาหนูได้เดินทางไปรับจ้างเก็บลำไยที่จังหวัดตากและจังหวัดลำพูน ได้ผ่านด่านทหารตำรวจเขา เจ้าหน้าที่ขอให้แสดงบัตรประจำตัวประชาชน จากนั้น เจ้าหน้าที่ให้ผ่านด่านเดินทางต่อไปได้ค่ะ
อำเภอแม่อายถือเป็นพื้นที่ตัวอย่างการแก้ปัญหาเด็กรหัสได้ ปีที่ผ่านมามีเด็กรหัส G ทั้งหมด 2,486 คน ดำเนินการตรวจสอบแล้ว 1,329 คน ที่เหลือคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในเดือนธันวาคมนี้ ทั้งหมดเป็นความร่วมมือระหว่างโรงเรียน ฝ่ายทะเบียน และองค์กรภาคเอกชน ที่วางแผนทำงานเชิงรุก เพื่อขจัดความไร้รัฐ ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา
อยากให้โอกาสเด็กในเรื่องของการเท่าเทียมกันด้านการศึกษา โดยความเป็นครูแล้วก็คือรักเด็กทุกคนเท่าเทียมกัน เราไม่ได้เลือกปฏิบัติว่าเด็กกลุ่มนี้เป็นเด็กคนไทยหรือเด็กกลุ่มนี้เป็นเด็กไม่มีสัญชาติ การอยู่โรงเรียนแห่งนี้เรารัก แล้วก็ ให้การศึกษาของเด็กทุกคนเท่าเทียมกันค่ะ
การมาอยู่ หนึ่งคนไม่มีอะไรสักอย่าง เราก็ไม่รู้ว่าเขาชื่อเสียงเรียงนามคืออะไร เกิดเขาไม่สบายเข้าการรักษาพยาบาล เราก็ต้องดูแลรักษาให้เขาถ้าผลักเข้าไปในกลุ่มของเด็กนักเรียนจีหรือว่ากลุ่มศูนย์ เด็กนักเรียน000เนี่ยค่ะ ก็สามารถรักษาพยาบาลได้ ค่ะ
จังหวัดเชียงใหม่ถือเป็นพื้นที่นำร่องการแก้ไขปัญหาสถานะของเด็กรหัส G แต่ในอีกหลายพื้นที่ก็ยังมีความล่าช้าจากเจ้าหน้าที่รัฐผู้ปฏิบัติงานขาดความเข้าใจ ประเทศไทยมีเด็กนักเรียนรหัส G มีจำนวนเพิ่มขึ้นทุกปีจาก 68,000 คนในปี 2564 เพิ่มเป็น 72,000 คนในปี 2565 และล่าสุดปีนี้มีจำนวน 82,000 คน
และเพื่อสะท้อนปัญหาเหล่านี้นะคะ ทางศูนย์ข่าวภาคเหนือไทย PBS ก็ได้ร่วมกับองค์การ Plan International ประเทศไทย จัดเวทีเสวนาทางออกปัญหาเด็กนักเรียนรหัส G ขึ้นนะคะ เป็นการระดมความเห็นแล้วก็ถอดบทเรียนการแก้ปัญหานี้ วันที่ 15 พฤศจิกายนนี้ค่ะ จัดที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 30 ตำบลแม่อาย อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ แล้วจะมีความคืบหน้ามารายงานกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ